มีควายนี่ละ
ซื้อมาหลายปานใดเป็น
แปดหมื่นห้า
เอ้ยมาหาว่าซื้อมาแปดหมื่นห้า
กุ๊กกุ๊กกู้
ซื้อมาสี่หมื่นกว่า
มาถือเรียกแปดหมื่นกว่า
<coughs>
ตอนนั้นก็ซื้อ
สมัยนั้นนะ
ฉีดยาไปจะแพ้มันเลย
โม่แน่โม่แน่ถ่ายคลิปอยู่โม่แน่ โม่โม่แน่
หมูนี่
โอ้โห
<laughs>
ตัวนี้ตัวลูกเบิ่มตัวมันสุดยอดตัวนี้นะใจลูกคักด้วยนะ
ป๊อด
ยาลูกยา
เบิ่งงอนคอไป
ตัวนี้กำลังใจลูกดีด้วย
คอคอลอยไป
เอาซอเอาซออยากออก
พ่อพาออกแม่
อยากเลยเดี๋ยวจะพาไปทับอยู่
เอาซออยากออกมันฉลาดจริงๆนี่
วาสนาทำ
ทับทับควายเผือกวะเสียไป
สู่เออว่าได้วะ เออเออยังคนเนี่ย
มันได้แค่ติ
ดังดงแท้เว้ยเติมดังมากเหรอ
แต่ว่าไอ้เผือกนี่เดือนนี้ติละติ
โอ้กำลังมันออกวันที่ยี่สิบสามมันเป็นยังไงนะยี่สิบสามเดือนที่แล้วนะ
อ๋อ
ช่วงมันช่วงเขาเอาไปประกวดว่าแม่นทางหมัดตะแลกคนจีอยู่เขา
แม่น
เขามันงามแบบขัดสีสมีว่าโอ้นั่งนอนห้องเอเนาะ
อัดอาหารอัดอาหารพร้อม
นี่นะห้องนอนแบบ ดูสินี่
เคยขึ้นไปเออ
ดูว่าธรรมชาติมันได้ดิ
ลองขึ้นหลังเบิ่ง ปานนั่งช้างพู้นแหล้ว
โอ้ เดี๋ยวมาไหนก็มีเฮาอ่ะ
ผมว่าผมเบียดนี่
หวงหวงผัวเด้นี่
ผมบ่เคยเห็นเขากล้วยเนาะไม่ไม่เนาะ
แล้วก็ไปไถเลยเด้อนี่จะค่อยไปทับกันนั่น
ครับเอาไปทำรถ
เรือมันอยู่ไสผู้เดียวเดียวบอกตรงเลยว่า
นอนเว้น
ตีหนึ่งตีสองก็อยู่ไส
เดี๋ยวเจมันกัน อันนู้นยังว่าได้เก็บรวดไว้แต่ไทย
เอาต้องบอกมอน มันขึ้นอยู่ที่มัน เออลองจับใส่หัวมือเลย
โอ้ยมันไม่เข้าหรอก มันอยู่กับคนดิ
เดี๋ยวถ้าเทียมลองเปลี่ยนกินมือนะ
แกไปคุ้มงานเด้อ
เด้
ดูมันนะดูควายน้ำ
ครับ สิไปนอนนาพู้นแหล้ว
ฮะ
อาบน้ำไปนอนนาพู้นแหล้ว
อะไรหน้าไหน ไถหน้านี่ไหม
โอเค เดี๋ยวตามโชว์ไป
โอ๊ย คอไหม จนบ่เป็นคอว่ะ ว่ามันทอนะ
มาได้เหรอวะโอเค
ตาแซ่บอยู่เด้อครัวเข้มอ่ะ ตามตามซื้อ
<laughs>
เบิดหลายบ่ได้ผู้เกียร์
น้ำปลาครึ่งขวด
ปลาคำแดงแม่ปตา
ได้หยัง
ตามน้ำส้มเหยียบบ่ทันมา
มันเขามาแล้วพริกแกงตัว
โอ้
พี่แกงมันเข้มน้ำ
แกงเขาใส่พริกแกงอันนี้เขาเลยกินกับปลาทูเค็มด้วย
แล้วไปใส่
โหยางเค็มเนาะ
แซ่บปะ
เจ้าก็แซ่บอยู่กินข้าวคำใหญ่ๆ
อืมนั่นล่ะ เขาว่าพวกนี้มันเหมือน มันสิว่าเค็มมาเนาะแต่สิใส่น้ำกูยานมันถามหาน้ำปลาบ่เนาะ เอารถไถที่จอดกันมันกันมันสิบัด
มันโซ่เมีย
เดี๋ยว
เอาเบิ่ง
แน่เลย
เดี๋ยว
ส่งเมียเด้รถไถมันใหญ่
เออ
ก็บ่อยากไปเฮ็ดเวียก
รถไถมันใหญ่มันจมมันใหญ่ปาดบานแล้วทงหนึงเลยเด้นะ
ตรงที่ไรอ่ะ
ปาดที่ไรไทยจนหอดบ่ายสองเนาะ
ของแท้นะ
กูงานดอก
รถสามคัน
ฮะ
รถสามคันนะ
แม่เขาไม่ต้องให้รถไถนี่สูบัดนี้
เรียนเรียนเหยียบห้อยกันอยู่
ว้าย
เอาแตตีเห็นหมูหลายคือขนตั้งแต่หญ้าให้มันบัดนี้เมื่อใดบ่มีคนเบิ่งหรอกว่าขนจักเทีย
เบิ่งจนมันจอย
ถึงเวลามันเลยเด้บ่ายสามเลย
เบิ่งจนมันจอยเบิด
เออแต่ว่าคนใจเบิด
บ่ายสามเลยนี่
อันนั้นมันกินไป
มันควรจะการทำกัน
เดี๋ยวจะไปเอาก้อนไปครับ
มันสั่นตุกตะหักดีกว่าเนาะ
มาผู้สาวนั่นนะ
ไปเห็นอันกล้วยอันอันตัวอันเขาขาย
อันผู้สาวบ้านนั่น
โอ้ยทางนี้ถ้าเกิดว่า
ลูกสาวลูกสาวเขายังหัวน้ำนะ
ฮะ
ให้ก่อน
กอดหอมจังวะ
ถ้ามันเลย มั่งทายมันก็ดบอะไรอย่างเขาไปประกวดไอ้ รับประกันเลยว่าลงได้
ลูกสาวลูกสาวเขายังหัวน้ำมักใจหลายหอม
ฮะ ลงได้รางวัลวะ
ผมไปเห็นของอันพ่อใหญ่หยังนี่แหละที่ไปซื้องัวพายเออไปซื้องัวเพิ่นนี่โลงัวเลี้ยงควาย แต่ว่าของเพิ่นก็สิสูงประมาณเดียวกันนี่ใหญ่ส่ำกันเนี่ยแต่ว่า
ของผู้ใด
ของเพิ่นสิยาวๆไปหน่อย
ของผู้ใด
จำชื่อบ่ได้หรอกออกเกตลินเลี้ยวขวาไป คันสมมุติไปตั้งแต่โสกุลก็ตรงไปเลย ตรงไปทางเกตลินโรงเรียนเกตลินไปทางพุ่นล่ะ
ไปไกลปะ
บ้านเหลื่อมเลย
พอประมาณ
เลยบ้านเหลื่อม
มันมันสิมีทางลัดไปบ้านเหลื่อมนะ นั่นล่ะ
อืมกระลูกพ่วง
อยู่เยื้องๆกัน
ผู้ใด
เก้ากันหลัด
มาแต่นั่นสิมาไถซอยปีนี้
เก้ากะลัดบ่เก้ากะลัดเด้
น่าจะ
บางนั่นน่ะงาม
บ่อ้วนได้ปีนี้เนาะ
ยาวก็นี่
บวชไปโดนแล้ว
ยาวจะมันพ่ยาน ยาวจะมันพ่ยานนะพี่
สิบสิบโล
แม่อันนี้ยานมันว่าแบบนี้
ทองยานทองยาน
มันยานอยู่ที่นี่นะมันก็เค็งปังเบิดทุกหม่องเลย
กินได้อีกอะ มันอัดได้อีกหลาย
ว่าแม่นพากันเอารถไถไปไถอีกแล้วออกมาเอารถคันรถไถหยัง
มันย่าน
ผมจะไปรับควายเขาก่อนเดี๋ยว ไอ้เออไปไถเองก่อน
ตกอยู่บ่ล่ะฝน
ตกให้มันตกเลย
ถ้าเออ
ครับ
ไอ้มองตรงเดี๋ยวบอกกันหน่อยว่า อันนี้ต้นสะเดาเนี่ยว่ามันเกลียดอายุนี่นะ ต้นสะเดาข้างถนนนี่เด้อมันมีโคกๆตรงนี้น้อยหนึ่งก็เกลียดลงไปใส่เลย
โอ้เกียร์ใส่ลง
ตรงมันมีบวกน้ำ
เกียร์ใส่เกียร์ใส่บ่อน้ำเลย
เออ
ได้เลย
ร้อยเดียว
เดี๋ยวจัดให้ซ้ำนั่น
แล้วก็ถ้าว่าเกลียดลงไปนั่นได้จังน้อยก็เกลียดเกลียดจังน้อยนึง ลูกๆไปถ้าบ่ได้ก็ไถ เรื่องบนนี่ไถเกลียดอายุ
เอาไปทีละนะ